ไม่สูงค่ะ
大家好，
สวัสดีทุกท่านนะคะ
弟兄姐妹平安。
ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ได้ถูกเลือกให้มาเป็นพยานชีวิตนะคะ
感谢神，今天啊能够有机会来见证。
หลายครั้งพี่น้องอาจจะเห็นเห็นเอขึ้นเวทีเพื่อแบ่งปันพระคำพระเจ้าเทศนาเนาะ
很多时候弟兄姐妹看到我上来是来分享、来证道。
แต่วันนี้จะไม่ให้สิ่งที่จะพูดออกไปเป็นคำเหมือนเทศนาแต่เป็นคำพยานชีวิตเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ
啊，今天所要讲的啊，不想让弟兄姐妹认为是一个证道，而是我自己的见证。
ค่ะดิฉันชื่อเอนะคะ
啊，我的名字叫 A，
ชื่อจริงชื่อว่าอนุตา
真名叫 Anutha。
วันนี้จะมาเป็นพยานว่าตัวเองได้มารู้จักพระเยซูได้อย่างไรและหลังจากที่ได้มารู้จักพระเยซูแล้วพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเอยังไงนะคะ
今天想要见证一下我是怎么来认识神，然后神怎么样改变我的生命。
ก่อนที่จะเป็นพยานอยากจะอ่านพระคัมภีร์ตอนหนึ่งซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เป็นเหมือนกำลังในความเชื่อของเอนะคะกับพระเจ้านะคะ
那在今天见证之前呢，想要读一节经文，这节经文一直都是我的力量。
ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบสาม นะคะ
在耶利米书第十九章。
อันนี้ไม่ได้มาแบ่งปันนะคะแต่มาแบ่งปันพระคัมภีร์เป็นพยานหรือว่าเป็นกำลังของชีวิตเอนะคะ
啊，不是在证道，而是在分享我自己的生命。
พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าแล้วเจ้าจะทูลขอต่อเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้าเจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า
在耶利米书二十九章十一到十三节，耶和华说：“我我知道我向你们所怀的意念是赐平安的意念，不是降灾祸的意念，要叫你们末后有指望。你们要呼求我，祷告我，我就应允你们。你们寻求我，若专心寻求我，就必寻见。”
พูดถึงชีวิตของเอนะคะชีวิตเอก็ไม่ได้ราบรื่นแล้วก็สวยงาม
当我说到我的生命的时候呢，我的生命不是平顺美好的。
ก่อนหน้าที่เอจะพบกับพระเยซูคริสต์หรือว่ามาเชื่อในพระเยซูนะคะก่อนหน้านั้นเอก็ไม่ได้รู้จักพระเยซู
当我来认识主、信靠主之前，
ในช่วงเวลาที่ที่ผ่านมาก่อนที่จะรู้จักพระเยซูจริงๆเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่เป็นรู้สึกว่าชีวิตของเอเนี่ยทำไมมีแต่ความทุกข์
那当在我真正的认识主之前呢，我一直认为我的生、我的生命、我的生活为什么那么的苦？
ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โตมาไม่ได้เกิดไม่ได้โตมากับ ครอบครัวที่อบอุ่นหรือว่ามีความรักอยู่รอบกายไม่ได้เป็นเด็กแบบนั้น
那我成长的环境之中呢，不是充满啊温柔，不是充满啊温馨的家庭。
สิ่งที่เอรู้สึกตลอดเลยก็คือรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราไร้ค่าจังเลยเราอยู่ไปเพื่ออะไรเพื่อใคร
那我一直有一个感受，就是说我的生命真的很无价，我活着到底是为了什么？
ตั้งแต่จำความได้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขในการมีชีวิตอยู่เลยนะ
从我记事以来，一直就觉得说我的生命没有喜乐。
อาจจะมีความสุขในวัยที่เราอยู่กับเพื่อนแต่ช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวเราจะรู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวและเราเหงามากเรารู้สึกเราเศร้ามาก
可能跟朋友在一起的时候有一点喜乐，但是当我独自一人的时候，会觉得很孤独。
มองรอบตัวแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่ต้องการของใครสักคนเลยนะคะ
看向周围的时候，就感觉说我不被别人所需要。
อันนี้คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่วัยเด็กๆที่เริ่มจำความได้
那就是从我从小记事以来的感受。
ไม่ได้เป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รักเราแต่เป็นเพราะเขาไม่ไม่ไม่มีวิธีในการที่จะแสดงความรักให้เราเนาะเราก็เลยกลายเป็นเด็กที่รู้สึกทอดทิ้งโดดเดี่ยวไม่มีความสุข
也不是说我的父母亲不爱我，而是他们不知道怎么样来表达他们的爱，所以就让我成为一个孤僻，然后我觉得被抛抛啊抛弃的孩子。
แล้วก็ความรู้สึกเหล่านั้นมันก็ค่อยๆเหมือนสร้างสร้างตัวเราขึ้นมาเป็นคนที่โตขึ้นมาก็จริงแต่ว่าในใจลึกๆเราขาดบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เติมเต็ม
就让我虽然自己成长起来了，但是内心深处呢还是有缺失着。
เอได้มารู้จักพระเยซูตอนอายุสิบขวบ
那我认识神是在十岁的时候，
เริ่มเข้าใจว่าโอ้เราอธิษฐานกับพระเจ้าที่ที่เรามองไม่เห็นแต่แต่อยู่กับเราเนี่ยเริ่มเริ่มเข้าใจแบบนี้นะตอนอายุสิบขวบ
十岁的时候开始明白，说我可以向看不见的神祷告。
แล้วช่วงเวลานั้นก็คือได้ไปโบสถ์แล้วนะคะแล้วก็ทำให้เข้าใจว่าโอ้มีพระเยซูองค์หนึ่งที่เป็นพระเจ้าที่รักเอมากๆเลย
那个时候已经开始去教会了，就让我明白说，哦，原来有这么一位神，主耶稣，他那么的爱我。
อันนั้นคือเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มอธิษฐานกับพระเจ้าองค์นี้
那个时候就开始明白，开始向神祷告，
แต่ก็ยังไม่ได้เข้าใจลงลึกในความรักของพระเจ้า
但是还没有更深层次的来认识主的爱。
จนเมื่อเอเริ่มโตอีกวัยหนึ่งนะคะก็คือวัยอนุชนเริ่มแรกเริ่มเราก็คือ สิบสามถึงสิบห้า ประมาณนี้นะคะ
那我一直到十三、十五岁开始进入青年的时候，
เวลานั้นชีวิตของเอแม้เป็นเด็กแล้วแต่เรารู้สึกว่าปัญหาที่เราเจอทำไมมันหนักมากขนาดนี้
那个时候虽然还小，但是还是觉得说我所面临的问题为什么那么的重，
ชีวิตขาดความสันติสุขมากเลย
生命没有平安。
แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเราเริ่มแสวงหาพระเจ้าเหมือนกับที่พระคัมภีร์ตอนนี้ที่เมื่อกี้ได้อ่านไปนะ
那个时候开始就开始来寻求神。
เพราะเองหาความสุขแล้วก็ความรักจากมนุษย์แต่ว่ามนุษย์มีความจำกัด
那我一直在世界对人们来寻求啊平安，但是所世界上所有人都有限制。
มีค่ายอนุชนของโบสถ์เราเองนะคะอนุชนเราจัดกันไม่เยอะแต่ว่าค่ายนั้นเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตของเอง
当时啊，就有教会的一个青年营会，我去参加了，就对我来说发生了改变。
จากการที่ไปร่วมค่ายครั้งนั้นนะคะพระเจ้าเหมือนสัมผัสหัวใจแล้วก็รักษาบาดแผลทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตลอดชีวิตของเอง
从那个营会当中，我就感受到神触摸我，改变我内心所缺失的。
ในค่ายครั้งนั้นเรานมัสการนะคะแล้วน้ำตาเองก็ไหลร้องไห้เหมือนเหมือนเหมือนไม่เคยร้องไห้หนักมากแล้วก็ร้องไห้หนักมากกับพระเจ้า
那在营会当中，我就不停的哭泣，从来没有过这样的哭泣。
แต่น้ำตาที่ไหลมันเป็นน้ำตาแห่งความสุขที่เหมือนมีมีคุณพ่อหรือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กำลังโอบกอดแล้วก็เหมือนปลอบโยนจิตใจของเอง
但是这个哭泣呢，是喜乐平安的哭泣，因为好像感受到天父在怀抱着我。
จากนั้นในวันนั้นแหละเอถึงตัดสินใจจริงๆยอมต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าของเออย่างแท้จริง
就在那个时候，我才真正的来接受主成为我的救主。
หลายครั้งเอมองว่าคนนั้นคนนี้ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้แบบนี้
很多时候我会认为说，为什么他他对我这样这样做？
แต่ในค่ายในการไปไปค่ายครั้งนี้นะคะพระเจ้าให้เอเห็นว่าเอเป็นคนที่ไม่ได้ดีแต่พระเยซูรักเอมากๆ
从这营会当中，让我能够感受到说，我不是一个好的人，但是主耶稣还是爱我。
พระเยซูรักถึงขั้นยอมที่จะเอาชีวิตของพระองค์เองมาแลกกับชีวิตที่เป็นคนบาปอย่างเอ
主耶稣愿意为了我这样的一个罪人来死。
เพราะก่อนหน้านั้นเอรู้สึกว่าเอจะอยู่ในโลกนี้ไปทำไมเอไม่มีค่าพอที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะ
因为之前我一直认为说我活着，不知道为什么没有什么价值。
แต่ว่าในวันนั้นเอได้สัมผัสก็คือบอกว่าพระเยซูเห็นคุณค่าในชีวิตของเอมากเลยและพระองค์ก็ยอมแลกชีวิตของพระองค์เองเนี่ยแลกกับชีวิตของเอนะ
在那个时候，我就明白说，主耶稣看到我生命的价值，他愿意用他的生命来换取我的生命。
เหมือนบทเพลงที่น้องๆได้ได้ได้แสดงนะคะบอกว่าพระองค์เป็นเป็นทางนั้นเป็นนำเราไปสู่ชีวิต
那就好像刚刚儿童们所所唱所跳的舞蹈，就告诉我们说，主就是那一条道路，带领我们去到生命。
เพราะนั้นเองก็เลยคุกเข่าแล้วก็บอกว่าลูกรักพระองค์เป็นพระเจ้าของลูกอย่างแท้จริง
那个时候我就向神说：神啊，我接受成为你的孩子。
จากนั้นพระเจ้าก็เปลี่ยนจิตใจข้างในของเอนะคะ
那个时候，神就改变我的内心。
จากชีวิตที่มีแต่ความโศกเศร้าหม่นหมองก็รู้สึกตัวเองไร้ค่าเนี่ยพระเจ้าเปลี่ยนให้เเห็นคุณค่าในตัวเองเห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเห็นความสุขที่มันอยู่รอบตัวเอง
从一个悲哀伤痛的心灵，神就改变了我，让我能够看到周围的爱、平安和喜乐。
และตั้งแต่เอได้มารู้จักพระเยซูเอมีความสุขทุกๆวัน
当我来认识主之后，每一天我都能够得到喜乐。
ตั้งแต่เอมารู้จักพระเยซูเอได้มีพระเจ้าที่เอสามารถทูลขอพระองค์และพระองค์ก็ฟัง
从我信主之后呢，我就能够一直向神呼求，神也听我的呼求。
เวลาที่เอเจอปัญหาเอก็ยังมีพระเยซูองค์นี้ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเอตลอด
当我遇到问题困难的时候，主也一直在那里。
เอจะบอกว่าไม่จริงนะคะการที่คนคนหนึ่งจะมาเชื่อพระเยซูแล้วจะไม่มีปัญหาชีวิตนั้นคือความไม่จริงโกหกเรา
如果一个人说你来信主之后，你将不会有问题困难，那是在欺骗。
แต่ความจริงคือแม้เวลาที่เราเจอปัญหาหนักแค่ไหนก็ตามมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่เคียงข้างและพร้อมจะช่วยเราให้เราฝ่ามันไปได้อันนี้คือความจริง
但事实真理就是，当我们来认识神了之后呢，神会一直陪伴我们，无论问题有多么的困难，他都会帮助我们，陪伴我们度过。
ฉะนั้นหลังจากที่เอเชื่อพระเยซูมารู้จักพระเยซูเอรู้จักที่จะพึ่งพระเยซูแล้วเนี่ยพระองค์ช่วยให้ลูกเนี่ยได้รับการแก้ไขปัญหาหนักของชีวิตเอหลายเรื่องมาก
当我信靠神之后呢，神就帮助我能够度过了很多的问题困难。
เอมีรายละเอียดบางอย่างที่ไม่สามารถเล่าให้พี่น้องฟังนะคะแต่เป็นเรื่องที่คนอื่นบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้เธออยากให้มันเป็นแบบนี้แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วฉะนั้นเธอไม่ต้องไปหวัง
有很多事情是没有办法来解释的，那很多人也跟我说，你他这些事情你想要这样子是不可能的，你不要有什么盼望。
เวลานั้นเอก็อธิษฐานกับพระเยซูเอาปัญหาเรื่องนี้ที่ลูกที่เอรู้สึกว่ามันหนักมากให้พระเยซู
那个时候我就向神祷告，把这个重担交给神。
พระเยซูค่อยๆเปลี่ยนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
主耶稣就慢慢慢慢的改变那个事情，
จากสิ่งที่มันเป็นหลังมือที่มันไม่น่าดู
从一个丑陋的事情，
พระองค์เปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของเอให้กลายเป็นความสวยงามถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากเลย
神把我的生命改变成一个美好，能够来啊、呃、荣耀神的生命。
ฉะนั้นวันนี้เอก็อยากให้พี่น้องทุกท่านนะคะโดยเฉพาะพี่น้องที่ขึ้นมาโบสถ์ของเราครั้งแรกได้รู้จักพระเยซูองค์นี้
也想要鼓励弟兄姐妹，特别是第一次来的，能够来接受这位主。
อยากบอกให้อยากบอกพี่น้องว่าพระเยซูองค์นี้รักพี่น้องทุกท่านมากและพระองค์เห็นคุณค่าในตัวของพี่น้องค่ะ
主真的爱我们每一个人，也看到我们每一个人的价值。
ขอบคุณมากนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
感谢神，愿神赐福给我们。
ค่ะ